สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปประจำวันที่ 6 นะครับ 6 กรกฎาคมนะครับ 2564 ครับ วันนี้นัดมีรถนะครับรถเกี่ยวนะครับ DC 70G นะครับเข้ามาใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นรถอุ้มนะครับ รถตัวนี้ก็สวยครับ ปรับสภาพมาเรียบร้อยนะครับ สภาพพร้อมเกี่ยวได้เลยนะครับ เช็คแล้วนะครับ ดูสภาพรอบคันนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 57 นะครับ ใช้งานอยู่ที่ 1,700 ชั่วโมงนะครับ เปิดราคาเลยครับ 500,000 บาทนะครับ จัดส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวนัดพาดูสภาพใกล้ๆนะครับ รอบๆกัน นะครับ ปากคอนะครับ ปากคอฟูเลตให้เรียบร้อยนะครับ หัวจรวดนะครับ ก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับ ใบเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ เช็คเรียบร้อยนะครับเวลาดูรถเกี่ยวนะครับ ปากคอตะกร้อนะครับ สวยนะครับ ฝาเฟรมใหม่นะครับ ฝาเฟรมใหม่นะครับ เช็คลูกปืนนะครับรูเลอร์ให้เรียบร้อยนะครับ แท็กสวย นะครับ แท็กสวยรถเพิ่งมาถึงนะครับ คอนะครับ รถเกี่ยวนะครับ ต้องดูนะครับ คอนะครับ ไม่มีหักไม่มีดามนะครับ QC นะครับ อยู่เดิมนะครับ ตัวเดินนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ ตัวเดินเลี้ยวดีนะครับ เดี๋ยวนัทก็จะขับนะครับ รีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับเดินมาดูในตู้นะครับ ตู้ตะแกรงนะครับ ตู้ตะแกรงร่อนนะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ฝาตู้เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ ข้างบนก็ปูให้ใหม่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูตะแกรงร่อนครับ ไม่มีขาดไม่มีผุนะครับ ดูช่วงต่อของคอครับ สวยมากนะครับคันนี้ ราคา 500,000 บาทเท่านั้นนะครับ DC 70G นะครับ เป็นรถอุ้ม ท่านใดหาไว้นะครับ เกี่ยวนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ราคา 500,000 บาทนะครับ <coughs> มาดูฝั่งขวามือของตัวรถนะครับ แท็กก็ยังสวยนะครับ แท็กก็ยังสวยนะครับรูเลอร์นะครับ เช็คลูกปืนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ เตอร์นะครับ ล้อนำนะครับเต็ม สีสันแผ่นหลังคานะครับ นะครับ ตู้ นะครับ ก็มีรอยขีดตรงนี้หน่อยเดียวครับ ตำหนิ นะครับ ชั่วโมงการทำงาน นะครับ 1,721 ชั่วโมงนะครับ.0นะครับ1,721 ชั่วโมง นะครับระบบสมบูรณ์นะครับระบบสมบูรณ์นะครับเนื้อตัวสวยมากนะครับสำหรับรถเกี่ยว DC 70G ตัวนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมรีวิวการทำงานนะครับลองเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ ขึ้นปากให้ดูนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 ครับหรืออีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 นะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีนะครับมาทดสอบระบบกันได้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมถ่ายนะครับลองรีวิวนะครับเดินนะครับตัวเดินหักตัวเดินซ้ายขวานะครับขึ้นตู้ให้ดูนะครับ